สวัสดีครับน้องๆ
สวัสดีครับน้องๆ วันนี้เดี๋ยว พี่ไดไดจากช่อง Pin and Dai by PaMe จะมาเล่นเกมไซตามะด่านโบลอส
ซึ่งพวกเราก็ เล่นตอนที่แบบ เพิ่งโหลดมา ก็คือพวกเราก็ได้ซื้อ คือเรียกว่า ได้ซื้อฟูบุกิอ่ะ
เกมนี้จริงๆเราก็แทบจะเหมือนสายฟรีนะครับ ตอนเข้ามาเล่นเกมมาเล่นซื้อฟูบุกิไป 35 บาทตัวเดียวเลย แล้วก็ใช้มาจนปัจจุบันเนี่ยตอนนี้พลังเราเท่าไหร่แล้วครับ
ใช่
พี่ไดได
พลังเราประมาณ
1,950,000 เล่นมันทุกวันค่อยๆเล่นมาเรื่อยๆ
ใช่ และก็จัดทีมใหม่ด้วย
แต่วันนี้เราจะมาเล่นด่านโบลอสกันนะ
แต่จริงๆ ใช่
ด่านโบลอสเข้ามาแล้วไปไงครับพี่ไดได
ทีมเดิมของพี่ไดไดคือจะเป็น แป๊บหนึ่ง
อ๋อพี่ไดไดจัดทีมเดิมให้ดูก่อน
ใช่ นี่ครับทีมเดิม แต่ว่าต้องใช้คอเด็กนะครับ นี่ ทีมเดิมของพี่ไดไดแต่เป็นนี้
แต่ตอนนี้แต่ละตัวอัพอัพอัพจนสุดยอดแล้ว เอ้าคราวนี้ไปเล่นด่านโบลอสกันก่อน เพื่อจะได้ไม่เสียเวลา
เดี๋ยวนะ ใช่
ด่านโบลอสเข้าจากในบ้านนะครับ
ปุ๊บ
นี่เล่นจนมาถึงด่านสุดท้ายแล้ว แต่ละตัวก็อัพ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 เลเวลกันขึ้นมา
เอาแล้วนะ พร้อมนะ 1 2 3 1 2 3เลย
<laughs> เอาละครับ เอาครับ เอาละครับ โบลอสโจมตีก่อน ลูกเตะราชัน มาแล้ว ปัก ปัก ปัก
ลูกเตะราชันรัวสิต้องชื่ออย่างนี้
ฟูบุกิเรา ตอนนี้เป็นตัวแบกทีมได้นะครับ บวก3ไปแล้ว พายุนรก ซัดไป บิทคิง ตัวตี ตัวตี ปับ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 
ชิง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 บวกสาม
ติดกระดูกหักกันเรียบร้อย
บวกสามด้วยนะครับบิ๊กคิง
คราวนี้ลุมตีซ้ำ ตีซ้ำตีซ้ำ
เด็ก ก็บวก3นะครับ แล้วก็
นี่
อะตอมิกก็บวก3เดี๋ยวคอยดูนะครับ อย่างเท่เลย โอ้โห ไม่ได้แล้ว
ต้องเก็บ เดี๋ยวคราวหน้าต้องเก็บ
คราวหน้าต้องเก็บ
เดี๋ยวจะโชว์ท่า
ของอะตอมิกให้ดูนะครับ
เอาล่ะครับ ดูนะครับ
ยัง
ดูนะครับ อย่างถึงเธอแล้ว นี่ เราใช้คอจีนัส
อะไร
คอจีนัสมันจะเอาตัวโคลนนิ่งเข้ามานะครับ
ไม่ ใช่และซึ่งจะมีเลือดน้อยมาก
เอามาเก็บ
คือเหมือนกับว่ามีเลือดหนึ่งอะ
ไว้เก็บไว้เดี๋ยวเราจะโชว์
มีเลือดหลอดเดียวอะเอาง่ายๆอะ
เดี๋ยวเราจะโชว์ท่าอะตอมิกให้ดูนะครับ
เด็กก็บวก3ฟูกิก็บวก3อะตอมิกก็บวก
มา
3แล้วก็ บิทคิงก็บวก 3
อ้าวเรานะครับดูท่าของอะตอมิกนะครับ
ปุ๊บปับปุ๊บปับปุ๊บปับ
ปาบกระจกแตกอะตอมิกคิทเทิล อ้าวเจอท่าร้อยคมหนามปับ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  ยังยืนอยู่ยังยืนอยู่ ลมหายใจมาสิมาสิแปรงฟันบ้างสิเธอ
โอ้ยฟูกิเราตายแล้ว
เอาละครับ ลูกเตะราชันมาอีกรอบนึงปาบปาบแต่เรามี
ไม่ได้แล้ว
ด้านหน้ากันไว้นะครับเอาเลยเอาเลย
ใช่ มันอยู่ใน
นี
ธรร่มดาไปก่อน นี่แล้วก็ให้ว่า
พออยู่พออยู่ได้อีก
ขอนิดนึงขอนิดนึงขอนิดนึง
ขอ นี่เอาบ้างเอาบ้าง นี่แล้วคราวนี้ ปักต่อด้วยอะตอมิก
ต้องไม่คิดซ้ำ
กระจกแตกนี่
ไม่นะไม่นะไม่นะ
โอ้โห โอ้โหเอาละครับ เอามาช่วยไว้มาช่วยไว้เอาละครับบอลทองของเรา ยิงลูกหินทองคำ
หินทองคำไม่ใช่
<laughs> ลูกบอลทองคำเอาละครับโฉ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  อะตอมิกซัดไปอีกหนึ่งทีอ้าวจะชนะเลยไหมครับพี่ใดๆ
ยำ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 
เอาละครับเอาละครับ พี่ใดๆเอาไงดีครับ
คือทำไมถึงที่ไดไดต้องมาอ่านวันนี้เพราะว่าพรุ่งนี้มันจะ refresh ด่านนะครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวเรานี่วิธีการเล่นนะครับถ้าเรารู้ว่าเราชนะแน่ๆเนี่ย เราสามารถหยุดเล่นได้ก่อนแล้วเข้ามาเล่นใหม่ได้นะครับ
ใช่
เราทำยังไงครับพี่ใดๆกด
ก็แค่กดตรงนี้ครับ
แล้วก็กดตรงกลางออกจากการต่อสู้
กดปุ่มขีด ใช่ ใช่
แค่นี้เองนะครับ
ตอนนี้พี่อะไรกังวลอยู่นะครับว่าจะใช้อันติหรือไม่ใช้นะครับ
<laughs>
ไม่ใช้แล้วกัน
นี่จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการต่อสู้ที่ยาวนาน
ก็ไม่ได้นานขนาดนั้นหรอก
<laughs>
ไป
เราได้รางวัลอะไรกันบ้างครับ
มาลุ้นกัน
ตึงตึง
ก็ได้ตามนี้เลยแหละ
<laughs> ยินดีด้วยผ่านทุกด่าน กดรางวัลกล่องใหญ่อ้าวครบแล้ว
สำหรับคลิปนี้พี่ไดไดขอตัวลาไปก่อนนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ขอโทษ
<laughs> อากาศเย็นนิดนึง <laughs> บ๊าย
อากาศเย็น ก็ระวังตัวเองกันเป็นหวัดด้วยนะครับ
นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
บ๊ายบัาย
บบ๊ายบาย